รายการแตกรายการจ่ายก็เหมือนกันกับเวอร์ชันธรรมดานะเอาว่ะเอาว่ะเอาว่ะ มาว่ะกล้วยมาจ้า เฮ้ยปังนะว่าไป คนทั้งหมด30
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ ยินดีต้อนรับนะคะ วันนี้เราก็อยู่กันที่สวีทโบนันซ่านะ แต่ว่าเป็นเวอร์ชั่นน้ำแข็งนะคะ Sweet Bonanza Xmas นั่นเองนะ โอเคนะคะ วันนี้ก็ฝากเงินเข้ามา 500 บาทนะคะ เดี๋ยวขอพาดูเกมกันก่อนเนาะ bet เกมขั้นต่ำนะ 1 บาทเท่านั้น แล้วก็ซื้อฟรีสปินนะคะ 100 บาทเท่านั้นเนาะ มันเพิ่งอัปเดตใหม่นะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะจะขออนุญาตจัดเป็นฟรีสปิน 300 บาทให้ดูกันนะคะ เดี๋ยวเราไปดู ว่า จะขาดทุนหรือว่าจะปังนะ สวีทโบนันซ่านี่ก็คือไม่รู้ใจเขาเลยจริงๆนะ แล้วแต่อารมณ์เขาจริงๆอะ ไปดูกันนะคะว่าจะได้มาดีหรือเปล่านะสำหรับ bet 300 บาท รายการแตกรายการจ่ายก็เหมือนกันกับเวอร์ชันธรรมดานะเอาว่ะเอาว่ะเอาว่ะ มาว่ะกล้วยมาจ้า เฮ้ยปังนะว่าไป คนทั้งหมด 31 460 บาทนะคะ 460 บาทจ้า รอบนี้ไม่ขาดทุนแล้วนะคะ ได้กันมาแล้วนะ ไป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  สำหรับใครที่งบน้อยทุนน้อยเล่นได้หมดเลยนะคะ 100 บาทก็สามารถเล่นได้เหมือนกันนะจ๊ะ ยาวๆไปนะคะ ไปค่ะ 460 บาทนะคะ โอเค เราก็ได้ทุนคืนกันมาแล้วด้วยนะคะ สวยนะ สวยนะ คุณมา คุณ โอ้โห เฮ้ย มาไม่แตก เอานี่ เอา แตกต่อ มันน่าจะมีตัวแตกต่อเนาะ โอ้โห คุณสวยเหมือนกันนะคะ เฮ้ย เฮ้ ปังนะว่าไป ทุน21 229 บาทจ้าแตกกันมาอีกแล้วนะคะสวยงามตามเรื่องนะคะ ใครที่ดูอยู่นะถ้าสนใจอยากจะมาเล่นด้วยกันลิงก์ไลน์ด้านล่างเข้ามาได้เลยนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะเล่นง่ายแต่ง่ายกำไรดีแบบนี้เลยนะคะ อ่ะ229 บาท740 บาทนะคะ เวอร์ชันนี้ว่าไปปังนะ อยากจะมาลองก็ลองดูได้นะคะยินดีต้อนรับเนาะ อ่ะหัวใจปะหัวใจไม่แตกแหม พูดคุยสอบถามกันได้นะไม่เข้าใจอะไรตรงไหนนะคะสามารถทักเข้าไปสอบถามในไลน์ได้เลยนะคะ เดี๋ยวขอจะหมุนอีก2รอบแล้วกันให้มันเหลือ900 บาทนะก่อนไปนะคะ โอ้ยมา3แล้วจ้ะ โอเคนะคะทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe กันด้วยเนาะเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะวันนี้ขอตัวไปก่อนนะสวัสดีค่ะ